วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องแนวคิดจากนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าอีกครั้งหนึ่ง ฉบับต่อเนื่องซึ่งมีชาวต่างชาติได้นำมาพัฒนาต่อยอดความคิดไว้นะครับ นิทานกระต่ายกับเต่าภาคที่สาม เมื่อเต่าพ่ายแพ้ให้กับกระต่ายในการวิ่งแข่งขันครั้งที่สอง เต่าได้มาคิดทบทวนตัวเอง และเต่าก็รู้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าธรรมชาติของกระต่ายถ้าวิ่งด้วยความเร็วคงที่บนภูมิประเทศแบบนี้ก็ต้องชนะอยู่แล้ว เจ้าเต่าก็เลยมีความคิดว่าถ้าหากภูมิประเทศเปลี่ยนไปล่ะ เขาก็มีโอกาสที่จะชนะใช่ไหม ดังนั้นเต่าก็จึงขอท้ากระต่ายอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อครั้งนี้กระต่ายได้ยินก็ยังหัวเราะอีกหัวเราะดังขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วบอกอ่ะทำไมมาท้าอีกแล้วล่ะไม่ยอมแพ้หรือ เต่าก็พูดว่าแต่ครั้งนี้เราขอเปลี่ยนสถานที่การแข่งขันนะ โดยที่เต่าจะเป็นคนเลือกสถานที่และภูมิประเทศการแข่งขันเองนะครับ เจ้ากระต่ายได้ยินก็โอเคไม่เป็นไร กับไอเดียนี้ยินดีรับเสมอรับคำท้านั้น จึงตกลงที่จะแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อการแข่งขันได้เริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งนำเต่าไป แต่ในช่วงเริ่มต้นวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อถึงทางลงเขาเต่า ก็กลิ้งลงจากเขาลงมาและพบกับกระต่าย ที่ริมแม่น้ำ กระต่ายหยุดวิ่ง เพราะว่าไม่รู้ว่าจะข้ามแม่น้ำไปอย่างไรในเมื่อเส้นชัยอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำ ขณะเดียวกันเต่าก็เริ่มลงไปในแม่น้ำและว่ายน้ำข้ามแม่น้ำไปอย่างช้าๆและปีนขึ้นไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็เดินไปอีกไม่นานก็ถึงเส้นชัยเต่าก็เป็นผู้ชนะในที่สุดข้อคิดในเรื่องนี้เล่าให้ฟังว่า เราไม่ได้มีความสามารถบางอย่าง เราเก่งเฉพาะบางอย่างเท่านั้น แต่ก็ยังมีอีกหลายวิธีที่ทำให้เราชนะได้ด้วยธรรมชาติของเราเอง เพราะคนเรามีความสามารถที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเต่ามีความสามารถในการว่ายน้ำถ้ารู้จักนำมาใช้ให้ถูกที่ถูกทางก็จะนำให้เราเป็นผู้ชนะและสู่ความสำเร็จในที่สุดได้